สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ครับ FC ครับทรายแตกไปอีกหนึ่งตัว <laughs> ทรายแตกอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ
มีช้างก็บ่เหลือ มีเสือก็บ่ยัง
<laughs> ได้ไม่ทันถึงชั่วโมง <laughs> เรียบร้อย
ตายไปอีกแล้วตัวนึง
<laughs> ไม่เอาเลยไหมน้อง ไม่ดึงดึง <laughs> งับทรายแตกเลย อ่ะ ไม่เอาเลย งับทรายแตกเลย
เอาแล้ว เอา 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 เอา
คือตอนที่ว่าไส้มันไม่แตกเข้าใจไหม คือมันน้ำหนักมันมี มันก็เด้งดึงเด้งดึงเข้าใจไหม
มันก็ไม่น่าเล่นแล้ว
อย่างนี้พอไส้แตกก็คือ <laughs> หมดอารมณ์เล่น <laughs> หมูอะ หมดอารมณ์เล่นแล้ว <laughs> มันไม่เด้งดึงแล้วนะหมูนะ เออ เห็นไหมครับ FC ทำไรเลยอ่ะ มันไม่เด้งดึงเลยอ่ะ หลุด
โห แล้วดึงมาทำไมเนี่ย
มันหลุด <laughs> หมูงับทรายแตก
<laughs>
<laughs> มันไว ก็แต่ยอกแบบนี้แหละ ไว แป๊บเดียว แป๊บเดียวมันงับติดอยู่แล้ว <laughs> ไม่เด้งดึงเลย เสียอารมณ์หมู <laughs> เงียบครับ ก็ไปกันหมดเลย
เสียชีวิตไปอีก
ไม่เอาแล้วครับ เออ ฉลาดครับ เห็นไหม เขารู้เหมือนกันนะ คือมันไม่สนุกแล้วแม่ <laughs> มันไม่เด้งดึงแล้ว <laughs> งับทรายแตกเลย ส่วนเด็กก็ไอ้ตัวสีเทาสีขาววันก่อนนู่น ได้ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ มันก็ทรายแตกเหมือนกันครับ
เจอหมูซาดิส
หมูซาดิส
จับหัวเหวี่ยง ก็ฟัดก็เฟียด จับเหวี่ยง กัด
ตึงเขาเป็นบ่าวแล้วนะครับ FC ตึงเขาเห็นดีๆ คือเขารู้ว่าดีๆ เป็นตัวเมีย คือกลิ่นมาเขาจะรู้ ตึงเวลาลุงเดียไปจูงจับดีๆ มาตึงเขาดมหากลิ่น
เอา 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 เอา
พอได้กลิ่นแล้วทำท่าแล้วครับ ทำท่าเป็นบ่าวใส่ลุงเดียเลย
เอา เอา เร็วๆ เอาเร็ว เอา เอา เห็นไหม เร็วๆเร็วๆ
เอาดิ
เร็วๆ เอา
มันไม่เด้งดึงแล้วใช่ไหม <laughs> มันไม่เด้งดึง วันก่อนที่มันเล่นนั่นคือว่ามันมีอันนั้นไง ตึงน้ำหนักมันมี มันเด้งดึงขึ้นลงขึ้นลง นี่ก็เลยเสีย
เธอต้องดึง เธอต้องดึงให้มันเห็น
มันสูงไปเลย โอ้ ทีนี้อยากเล่น พออยากเล่นก็เดือดร้อน
มันบอกว่าให้เล่นอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ
<laughs> อึบ
โอ้
เอาอึบ
หนึ่งสองสาม
อึบ อึบ
โอ้
อึบ
เอาลุกยืนเอายืน
เอาอึบเอา เอา เอาเด้งดึงเอา
เอายืน
เอาเร็ว ไม่ต้องกลัว
ตกลงใครบ้า
เอาดิ เอาไม่เอา
หมูบอกตกลงใครบ้ากันแน่เนี่ย
เอาไม่เอา มันไม่เด้งดึง <laughs> เอา มันไม่เด้งดึงนี่ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ ปับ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  ปับ ปับปับมันจะเด้งดึง <laughs> มันเด้งดึงโอ้ยโอ้ย เออ มันต้องอย่างนี้ ปกติมันจะต้องเด้งดึง เอา เอา เออเออเออ
สมพักดีเติบ
เออ
ผักดอง
ปั๊บปั๊บ ไปแล้วโอ้ยติดติดพอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปเร็ว แน่ ฮะฮะ ฮะ มีไฟด้วยมีไฟด้วย <laughs> มีไฟด้วย <laughs> มีไฟด้วย <laughs> โอ้ยเก่ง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  เรียบร้อย ไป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  ไปไป เดี๋ยวฟันก็ไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งดิ้งดิ้งอะไรเรียบร้อยเด้งดิ้งดิ้งเด้งดิ้งดิ้ง
จะถ่ายคลิปนี้นะ
อุ้ย มันมีไฟด้วย
ว่าเราอยู่บ้านกัน3 คน ฮะ บอกไป เขาจะมาบ่น
ดิ่งดิ้งดิ่งอะดิ่งดิ้งดิ่ง อะดิ่งดิ้งดิ่งพอแล้วน้องมาโอ้โอ้เอาสะบัด <laughs> หมูกัดทรายแตก ฮะ
มาหาต้นไม้ กำลังจะแกะขึ้นของคุณเอไป
อ่ะเดี๋ยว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  เอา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  เอา เอาหมูเล่นไปนะเดี๋ยวลุงเดียวไปช่วย เอาต้นแกะต้นไม้ก่อนนะ FC จากป่าจีนส่งมานะครับเจ้าเดิมหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้เจ้าเดิมครับผมน่ารักน่ารัก หมูเล่นไปนะแต่ว่าต้องเอาไว้นี่ออกก่อนเข้าใจไหมอ่ะ มันน้องงับไส้แตกเนี่ยเร็ว เดี๋ยวน้องกินเข้าไปไป งับไส้แตกเลยครับ FC <laughs> พ่อก่อน
ประวัน เอาปุ๋ยเอาหยังใส่ค่ะ เดี๋ยวก็ออกดอก สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ถ้าคืนเดือนหงายเนี่ย ที่นี่เหมือนตอนกลางวันเลยนะ 4-5 ทุ่ม ในท้องถนนนั้นเดินไป บ่ย่านผีเลยค่ะ แบบมันแจ้ง มันงามอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนว่าผีไม่มีในโลก
เนี่ย
หืม
เป็นบรรยากาศมานั่งแบบ เขาไปอยู่
เดินมาดูสาวดีดีดีกว่า เรียบร้อยวันนี้ใส่จัดเต็มกับสระว่ายน้ำ นี่สาวดีดีหลับแล้ว โอ้ย โอ้ย ฮะ สาวดีดีหลับแล้ว หลับแล้ว หืม เอานอนไปเนาะ สบายใจเฉิบ ไอ้นี่ยากันยุงที่ลุงเดียร์ใช้นี่คือมันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับผม เลือกอย่างดีนะ ไม่ได้เอาแบบของธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้น้องเขานอนหมดแรงครับดีๆ วันนี้ปล่อยว่ายน้ำเป็นครึ่งชั่วโมงครับ บายใจไปเลย <laughs> หมดแรงครับ สาวน้อยดีๆ อันนี้เสี่ย เสี่ยนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ กินทุกรอบ ไม่ว่าใครมา คนไหนมาเปิดหม้อกี่รอบก็เสี่ยตามทุกรอบครับ เด็ก เด็กไปไหนเสี่ย แม่น้อยซื้อโครงไก่มาให้นะครับ แล้วถึงกับลุงเดียร์บาฉีกเอาเนื้อ ขย้ำข้าวให้นะครับ ดีๆ เนาะ ก็ไม่เยอะแล้วครับ แต่ถึงให้เสี่ยดู เกือบทั้งโครงเลยครับ เขากิน ถึงปล่อยตัวขาวมา เขาปล่อยตัวขาวกินแล้วเขายืนดู เหมือนเขามีความสุขกันครับ <laughs> จะหมั่นไส้ ลุงเดียร์ยืนดูเว้ย หมั่นไส้ บอกทีหลังไม่ต้องกินแล้วนะ จะพอเด็กมาครับ ตัวเองไม่กินครับ <laughs> ปล่อยให้ตัวขาวกินนะ ถึงเขายืนดูจ้ะพี่ มันน่าเหลือเกินครับ <laughs> หมูอะ หมูอะ หมูอยู่ยัง หมูอยู่ยัง หอมแก้มที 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 ฮะ เอาหอมแก้มที งอน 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 หอมแก้มทีเร็ว งอน งอน มาหอมแก้มที มาเร็ว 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 มานะ <laughs> ทำเล่นตัว มาเร็ว ฮะ ฮะ มา อ๋อ หอมแก้มที มาเร็ว เดี๋ยวแหละ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ เอาน้องไปไหนอะ น้องไปไหนอะ อยู่นี่แหละนะ มันมืดนะ เดี๋ยวไปแกะต้นไม้ก่อนน้องนะ น้องอยู่นี่นะ เดี๋ยวค่อยกินข้าวนะ นู่นเขาต้มไข่ให้เลยครับ เข้าใจไหม ต้มไข่จะนะ คลุกกับอาหารเนาะ นะครับ เอา จับมือที โอเค โอเคนะ โอเคนะ โอเคยัง โอเค โอเคยัง โอเคยัง โอเค <laughs> เอาอยู่นี่ก่อนนะ นะ ไปแกะต้นไม้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม ในกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ หมูอ้วน เด็กๆ ว้าวุ่นสี่ขาของเราครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม โอเคนะ โอเค <laughs> บาย